จะเข้าปากแล้วอจะลมอ้แบบรองแบบูเป็นจีพีอตองเลย่หน้าแต่จริงแล้วเป็นตัวสำรองแอนเพิ่งยูหรอเป็นมาหาปีแล้วรย์ทาพิการโอซับ่ะล้อง ขอให้หน้าจอแตกโดนแน่เดยวรี่ตัเกมห่เดี๋ยวรงเร่รุกกนะขงมนดีปัิ โนะตัว้ว์เีวนานป็นโมเมนต์เดียวของวันนี้เป็นโมเนเดียวของวันนี้จริงมึงมันยังไม่จบเหรอเออทำไมมึงเยอะจังวะดูท่าไมท่านี้ต้องทำให้ดีไว้เออจบแล้ีพอตอย่าบ มือเขาเล่นโยคะเหรอโยคะเหนอไม่ย่าเป็นข้าวอรมจริงจริงเวยทำไมวันนี้ชื่เจ้าเราวโยคะ้อนอยู่ไ่วอร์มขนาดนี้ลงกี่แมตช์ยังจะไปอร์มดีเลยคดียคุยอมใจเอาได้ลูกบอลแล้วมือหคนเดียวต้วตัวผู้ชาย ่ก็กูเหนื่อยกับเมนวะไม่ได้มืใสมันนังไม่ได้มันคือสัญญาณมืไม่หายดดูเห็นไหมมืไม่หายเดี๋ยวเดวเดไม่ใช่แบบนี้่บบนี้แล้วใครใส่กันใสพี่เต๋อมีตอไมา่ห้าง มือนนี่นจ้อยากกินม่กอาถร่าเนี่มนก็เตะไม่ต้แย่ล้วโอ้โหแล้วพี่ชาเลิกบอลแล้วเลิกแล้วคุยนั่นแหละน่าด้น่ะเดินในกล้เป็นหน่อ่เลยปนน่ยแต่ไลฝัเตะได